烟花也怕盛开。
ยังไงฉันก็ชอบโจอินมากทีเดียว
อืม โจอินดูดีไม่เบา
เขาเพิ่งจะสิบเก้าเอง
รู้อายุด้วยเหรอเนี่ย ใครชนะล่ะ
นายเดาสิ
ฉันเดาว่า เธอแพ้สินะ
ใช่ฉันแพ้ งั้นนายบอกความต้องการมา
วันเกิดเธอสิ้นเดือน อยากได้อะไรเป็นของขวัญล่ะ
ให้นายขอสิพวกเราพนันกันนะ
สิ่งที่ขอก็คือ บอกฉันมา ว่าอยากได้อะไร
งั้นฉันไม่เกรงใจแล้วนะ
ไม่ต้องเกรงใจ
มันกระทันหันเกินไปเดี๋ยวฉันคิดออกแล้วจะบอกนาย
อืม
อาจารย์อุ๋ยเป็นผู้ชายซื่อจังเลยมีที่ไหนกันจะให้ของขวัญยังถามคนอื่นอีกไม่ใช่ว่าอยู่ๆก็หยิบออกมาถึงจะเซอร์ไพรส์เหรอ
ทีมเทียนกง โจอิน แม้ว่ารอบชิงเทียนกงจะแพ้ลั่วเซินแต่เมื่อเป็นหัวหน้าทีมพอลงสนามแข่ง น้อยนักที่จะมีผู้เล่นที่มีความสามารถรอบด้าน
ฉันนึกว่านายจะแนะนำคนของลั่วเซินซะอีก
แน่นอนว่าลั่วเซินมีความแข็งแกร่งแต่ว่าจุดแข็งของเขาขึ้นอยู่กับภาพรวมของทีม
อย่างนั้นก็ได้ยังไงฉันก็ชอบโจอินมากทีเดียว
อืม โจอินดูดีไม่เบา
เขาเพิ่งจะสิบเก้าเอง
รู้อายุด้วยเหรอเนี่ย จับตาดูสไตล์การเล่นของเขานะ ดูออกไหม
อะไร
ช่วงหลายวันนี้ที่ไต่แรงกับเธอฉันเลียนแบบการเล่นของโจอิน เช่นฮีโร่ที่เขาชอบใช้บ่อยๆสไตล์การเล่นที่คุ้นเคยท่าทาง
นายเลียนแบบเขา เพื่อให้ฉันคุ้นเคยกับสไตล์การเล่นเขาฝึกให้เข้าได้กับเขา
อืม และฉันยังเลียนแบบเซี่ยเสียเธอไม่ได้สังเกตเหรอ
ฉันนึกของขวัญวันเกิดออกแล้ว ฮะให้ฉันเก็บ pentakill ได้แล้วกันฉันเล่นมาจนถึงตอนนี้ยังไม่เคยได้ pentakill เลยแต่ว่าเป็นนายส่งให้ฉันไม่ใช่พวกเขาส่งให้ฉันดังนั้นนายไม่ต้องเลียนแบบสไตล์การเล่นของพวกเขาเพราะว่าฉันชอบเล่นกับนายมากกว่า ยิ้มอะไร
ไม่มีอะไร แค่รู้สึกว่านี่มันเหมือนการใช้กำลัง
อย่าคิดว่าฉันดูไม่ออกนะนายกำลังเยาะเย้ยฉันฉันแค่ดวงไม่ดีหรอกจนถึงตอนนี้ฉันยัง pentakill ไม่ได้
อ๋อ งั้นเริ่มเลยแล้วกัน เธอไปลุยเดี่ยวเพื่อลดดาวลงสามสิบ
ฮะ
แรงของเธอสูงเกินไปแล้ว pentakill ของดาวห้าสิบ ฉันให้ไม่ไหวหรอก
ฉันไม่สนนะ